รามัญการละคร ขอเสนอนิยายรัก เบาสมอง โดยบทประพันธ์และบทละครของกวีวัธน์ กฤตปภาณ เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มรูปหล่อ แถมรวยอีกต่างหาก ด้วยเหตุนี้เขาจึงถูกหญิงสาวผู้หิวกระหายตามล่า เขาพร้อมที่จะสู้ เขาจึงมาพร้อมด้วยเรือพ่วงหนึ่งลำ ความวุ่นวายจึงเกิดขึ้นใน เรือพ่วงอลเวง
คุณออนจะตกใจอะไรกันครับ มันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรขนาดนั้น
เดี๋ยวก่อนนะคะ คือใจคอคุณจะจ้างออนมา เพื่อโกหกคนในบ้านคุณอย่างนั้นเหรอคะ
ก็ประมาณนั้นแหละครับ แต่ว่า
อุ๊ย นี่ยังมีแต่อีกเหรอคะเนี่ย
คืออย่างนี้ครับ งานประจำของคุณน่ะก็งานเลขาอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าอาจจะมีบางครั้งบางคราวที่คุณออนจะต้องไปที่บ้านผม
ไปที่บ้านเลยเหรอคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะครับ คุณออนไม่ต้องทำตาโตแบบนั้น ผมน่ะไม่ได้คิดไม่ดีไม่ร้ายกับคุณออนหรอก แค่ผมอยากจะแสดงละครให้คนที่บ้านรู้เท่านั้น เขาจะได้ไม่ต้องมาวุ่นวายกับผม ผมรำคาญมันก็เท่านั้นเอง
แล้วจะให้เล่นละครกันยังไงล่ะคะ ออนก็เล่นไม่ค่อยจะเป็นด้วยอ่ะ กลัวว่ามันจะไม่เนียน
ไม่ยากไม่ยากเชื่อผม
คุณคะ มันก็ไม่ยาก แต่สำหรับออนนะออนว่ายากค่ะ แล้วคนที่บ้านของคุณตนุพัฒน์เป็นยังไง ออนก็ไม่รู้
ก็มีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องสาวผม ก็น่าจะรุ่นเดียวกับคุณ แล้วก็แม่บ้านกับสาวใช้
แม่คุณพ่อคุณน้องสาว แม่บ้านกับสาวใช้ ก็ห้าคน รวมคุณด้วยก็เป็นหก
ก็อาจจะมีแขกรับเชิญบ้าง ไม่ได้รับเชิญบ้าง อีกหนึ่งคนครับ นี่คือตัวละครเอกของเรื่องที่ผมจะให้คุณช่วยผม
อืม ทำไมคะ แขกที่รับเชิญบ้างไม่ได้รับเชิญบ้างเนี่ย เป็นใครกันเหรอคะ
เป็นผู้หญิงสวยคนหนึ่ง
นึกแล้วเชียว
นึกว่ายังไงครับ
ก็คุณคงไปทำอะไรเธอไว้ แล้วคุณก็หลอกเธอ แล้วเธอก็ตามมาที่บ้าน ใช่ไหมคะ
งั้นผมจะเล่าให้ฟังทั้งหมดนะครับ คุณฟังนะ
ฮะ จริงเหรอคะเนี่ย โอ้ยตายแล้วน่ากลัวจังเลย
แล้วทีนี้ คุณเข้าใจผมหรือยัง ว่าผมน่ะลำบากใจแค่ไหน นี่ดีนะว่านายอนุชิตเพื่อนผมน่ะเขาช่วยเรื่องลูก
อ๋อ คุณถึงได้เอาดาวหางมาเลี้ยงตบตาว่าเป็นลูก
ใช่ แต่ว่าผมจะต้องหาภรรยาด้วย ไม่งั้น แค่ลูกเขาก็อาจจะให้ผมแต่งงานกับปวียา ผมไม่ได้รักเธอ
คุณแม่คุณตนุพัฒน์ คงอยากจะได้ลูกสะใภ้ที่สมกับคุณมั้งคะ
ไอ้สมหรือไม่สมอ่ะผมไม่ได้สนใจหรอกครับเพราะยังไงอ่ะผมหาของผมเองได้ แต่ผมไม่ชอบนิสัยของปวียา คนที่จะสมกับผมน่ะไม่ต้องสวยขนาดนั้น หรือถ้าจะสวยก็ขอนิสัยดีๆ ไม่ต้องรวยแต่ขอให้ขยัน สามารถเลี้ยงลูกของผมให้ดีก็พอแล้ว
แต่ถ้าลูกอย่างดาวหางอ่อนว่ายากนะคะ เลี้ยงยากอาจจะต้องล่ามโซ่ด้วยซ้ำมั้ง
<laughs> คุณก็ จริงๆแล้ว ผมเองก็สงสารดาวหางนะ เขาเป็นเด็กร่าเริงสนุกสนาน ฉลาด เสียอย่างเดียวเขาเป็นเด็กกำพร้า แต่ยังว่า คนเราเลือกเกิดไม่ได้ ผมกะว่าจะเลี้ยงเขาเอาเป็นลูกจริงๆซะเลย
ฮะ อะไรนะคะ
โธ่คุณ ผมสงสารเด็กคนนี้จริงๆ แล้วอีกอย่าง ปกติผมก็ช่วยเหลือเด็กกำพร้าอยู่แล้ว อย่างเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเนี่ยผมก็โอนเงินผ่านบัญชีช่วยอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าเพื่อนผมนายนุชิตเป็นหัวหน้าอยู่ที่นั่น ฝ่ายระดมเงินทุนนะครับ
อุ๊ยแบบเนี้ยออนอยากทำบุญด้วยจังค่ะ แต่ว่าอืม คงไม่มากเหมือนท่านประธานนะคะ เลขาก็ทำบุญตามกำลัง
ครับยินดียินดี
อืมแล้วแบบเนี้ยดาวหางเขาต้องไปโรงเรียนไหมคะ
ไปครับ แต่ว่าตอนนี้โรงเรียนปิดเทอมเขาเลยมาช่วยผมได้ก็น่าจะสักประมาณเดือนหนึ่ง
อืม แล้วหลังจากนั้นล่ะคะพอโรงเรียนเปิด ดาวหางจะมาเล่นละครได้ยังไง
ก็อย่างที่ผมบอกผมจะเอาดาวหางมาเลี้ยงเป็นลูกจริงๆส่วนคุณก็เป็นภรรยาปลอม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ งั้น ออนก็ต้องไปอยู่บ้านของคุณตนุพัฒน์ประจำเลยสิคะ
ๆครับ
อ้าย
โธ่คุณ ดาวหางยังตกลงเลยนะครับ นี่คุณจะยอมแพ้เด็กอย่างนั้นเหรอ
แหมคุณคุณตนุพัฒน์คะนั่นมันเด็กนะคะเด็กนะมันไม่มีปัญหาอะไรหรอกแต่ออนน่ะเป็นผู้หญิงแล้วอีกอย่างหนึ่ง ที่คุณตนุพัฒน์มองข้ามไปน่ะ
หืม ผมมองข้ามอะไรไปแล้วครับ
อ้าวก็คุณมองข้ามเรื่องแม่สามีกับลูกสะใภ้นะสิคะ
มันไม่น่าจะมีอะไรนะครับ
แหม แต่จากที่ฟังคุณตนุพัฒน์เล่ามาออนก็ขยาดแล้วล่ะ ไม่ธรรมดาเลยนะคะคุณแม่ของคุณเนี่ย ดีไม่ดีนะ ออนอาจจะโดนคุณแม่คุณตบให้ด้วยแถมยังคุณปวียาอีกอืมงานเนี้ยเสี่ยงนะคะ
ผมรับรองในความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
ออนว่า ประกันชีวิตมาได้ยินเข้าแบบเนี้ย เขาคงไม่กล้ารับประกันออนหรอกค่ะ
เอาเถอะน่าผมรับรองว่าไม่มีอะไร
เออแล้วคุณพ่อของคุณล่ะคะ
คุณพ่อผมทำไมล่ะครับ
ก็ไม่เห็นคุณเล่าอะไรเกี่ยวกับท่านเลยอ่ะ ออนก็ไม่มีข้อมูลของคุณพ่อคุณด้วย
คุณพ่อของผมนะครับชื่อนายพลสมยศ ท่านเป็นข้าราชการบำนาญนะครับ โดยรวมๆแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรเพราะท่านสนุกไปตามประสา
ยังไงคะที่ว่าสนุกไปตามประสาน่ะ
ก็แอบมีอีหนูนะครับ
อุ๊ยตายแล้ว
เกือบตายหลายครั้งแล้วล่ะครับเพราะว่าคุณแม่จับได้ก็เลยห้ามออกจากบ้าน แล้วก็หันมากินของในบ้าน
อุ๊ย นี่ถ้าคุณแม่คุณรู้ไม่หวังบ้านแตก ดูๆแล้วจากที่คุณเล่ามาเนี่ย ออนว่าคุณพ่อคุณคงเหมือน ลุงที่คุณเกือบชนเมื่อตะกี้นะคะ มีเด็กสาวๆนั่งมาด้วย ออนว่าไม่น่าจะใช่ลูกนะคะนั่นน่ะ
เด็กผู้หญิงนั่นไม่ใช่ลูกหรอกครับเป็นเด็กรับใช้ แล้วลุงคนนั้นน่ะก็พ่อผมครับ
ว้าย
ผมพูดอะไรไม่ออก ที่คุณพ่อผมเดินมาคงจะเอาเรื่องแหละ แต่คงเห็นว่าเป็นรถผมก็เลยเดินกลับไป
มิน่าล่ะ ออนก็ยังสงสัยอยู่ เออแต่ว่าอืม ออนออนต้องขอโทษนะคะ
เรื่องอะไรเหรอครับ
ก็เรื่องคุณพ่อคุณน่ะออนไม่ทราบว่านั่นคือคุณพ่อของคุณ
ไม่เป็นไรหรอกครับ
เออ งั้นออนจะลองรับงานนี้ดูนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไง ออนก็เผื่อๆกล้าๆนะคะ คุณแม่คุณกับคุณปวียาฟังจากวีรกรรมแล้ว <laughs> ออนกลัวใจจริงๆเลย
ผมรับรอง ว่าจะไม่มีอะไรรุนแรงหรอกครับ อีกอย่างเด็กสาวรับใช้ที่ไปกับคุณพ่อผมน่ะชื่อตูลู เป็นเด็กดีแต่ว่าอาจจะเสียรู้พ่อผมนะครับแต่พ่อผมก็คงแอบจะเลี้ยงดูอย่างดีแหละ ตูลูขยันทำงานอยู่ครับแล้วก็มีป้าอ้วน ป้าอ้วนเนี่ยเลี้ยงผมมาเลยนะครับ ผมว่ายังไงก็ตามเนี่ย ยิ่งน้องสาวผมเนี่ยถ้าผมโอเคกับใครน้องสาวผมก็โอเคตามด้วย
แต่ออนไม่ได้เป็นอะไรกับคุณนะคะ
ก็แล้วเขาจะรู้ไหมล่ะครับว่าเราตบตา
อ๋อ เออ จริงค่ะ ออนลืมไป
จะว่าไปแล้ว นีออนก็น่ารักอยู่เหมือนกันนะ สาวสวยท่าทางปราดเปรียว แต่ว่าเรียบร้อย เวลายิ้มก็พิมพ์ใจเราจริงๆ จะเหลือก็แต่นิสัย ว่าไปกับเราได้ไหม เท่าที่เราดูๆมันก็ไม่น่าจะพลาดนะ ว่านีออนเป็นสาวสวยที่นิสัยดีทีเดียว แต่ไม่รู้ว่าเธอจะมีแฟนหรือยังนะ
คุณตนุพัฒน์จ้องหน้าเราเขม็ง เอ๊ะ นี่เขากำลังคิดอะไรอยู่นะ สายตาของเขาที่มองจ้องมา มันทำให้ใจเราวูบวาบอย่างประหลาด อาการแบบเนี้ย มันเหมือนกับที่ภูวิทย์เคยจ้องเรามา และมีอาการและความรู้สึกคล้ายๆกัน แต่ไม่นะ เรามีภูวิทย์อยู่แล้ว เราไม่มีทางที่จะนอกใจภูวิทย์ไปได้หรอก กลับกันหรือยังครับ หลังจากที่คุณตนุพัฒน์พาเราไปที่ห้องพัก ที่อยู่ใกล้ๆกับบริษัทนั่นเอง เขาให้เราเอาเสื้อผ้าเข้าไปเก็บ แล้วเขาก็ให้เราขึ้นรถมา น่าจะพาเราไปที่บ้านของเขาแน่ๆ เขาบอกว่าวันนี้เริ่มงานกันเลย เอาเลยเหรอ เราทำตัวไม่ถูกจริงๆนะเนี่ย ใจของเราตุ้มๆต้อมๆ เหมือนกำลังเดินทาง ไปที่หลักประหารยังไงก็ไม่รู้ ไม่เหมือนกับดาวหางเลย หน้าตาระรื่นชื่นบานอยู่ตลอด แล้วเราก็แสดงเป็นแม่ของดาวหาง โอ้ย ตายตายตาย ตายแน่
นั่งนิ่งเชียว
ก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรนี่คะ
กลัวเหรอครับ
แหม ไม่น่าจะถามเลย ก็ออนบอกมาตั้งแต่มาตอนที่รู้เรื่องแล้ว ว่าต้องมาเป็นสะใภ้กำมะลอ ใจก็ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วหรอกค่ะ
เชื่อใจผมเถอะน่า มันไม่มีอะไรหรอก เพราะคุณแม่ก็เกรงใจผมอยู่ อีกอย่าง ผมก็เป็นลูกชายคนโต แถมลูกชายคนเดียว คุณแม่ไม่ค่อยกล้ากับผมหรอก ผมก็เกรงใจคุณแม่ของผม แต่ถ้าต้องมาบังคับให้แต่งงานแบบเนี้ยผมก็คงไม่ยอม ก็เลยต้องปฏิเสธแบบละมุนละม่อม
นี่น่ะเหรอคะที่เรียกว่าละมุมละม่อม
ใช่ครับ ดูอย่างดาวหางสิครับ ไม่เห็นจะบ่นว่ากลัวอะไรเลย
<laughs> ก็นั่นมันดาวหางนี่คะ โธ่แม่นี่อ่อนครับ ฮะ โอ้ยจะตกใจอะไรเนี่ยแค่เรียกแม่แค่เนี้ย เราจะต้องเรียกให้เคยปากเดี๋ยวเกิดหลุดออกไปเขาจับได้นะสิครับ คุณแม่จะต้องสู้ เราจะต้องเป็นคนสู้คนใครดีมาก็ดีตอบใครร้ายมาก็ร้ายตอบ
เฮ้ย ดาวหาง นี่กำลังคิดจะเล่นงานอะไรคุณแม่ฉัน
โธ่คุณพ่อครับใครจะกล้าเล่นงานคุณย่าล่ะ
ฮะ
เขามีวิธีของเขาหรอกนะ รับโลกคุณจะต้องรักหลานโลกหลานดาวหางคนนี้แน่ๆเลย
คุณผู้ฟังกำลังอยู่กับเรา รามัญการละคร
เอ๊ะ นั่นตาพัดกลับมาแล้วนี่นา ตูลู ตูลู คุณพัดมาแล้วไปรับหน่อยสิ
ร้านที่ไหนคะ
โอ้ย ก็รับที่ประตูสิยะ ไปเปิดประตู
ประตูไหนอะคะ ประตูใหญ่หนูเปิดไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นเครื่องเปิดเองอะ
โอ้ย ฉันก็รู้แล้วว่ามันเปิดเอง แกเปิดไม่ได้หรอก
แล้วจะให้หนูไปเปิดประตูที่ไหนล่ะคะคุณยาย
ฉันเป็นคุณหญิง ไม่ใช่คุณยาย
ก็หมาหนูพูดไม่ค่อยช้านี่คะ
ไปเลยไปปะ แกไปเปิดประตูเดี๋ยวนี้เลยไป
ประตูนี้เหรอ
เออ
อุ้ย อุ้ยมีคนมาด้วยอะค่ะ เป็นผู้หญิงอะสวยด้วยนะคะ แถมมีเด็ก เด็กก็น่ารัก เฮ้ย นี่นี่นี่ หมายความว่าครูพาพาลูกพาเมียเข้าบ้านเหรอคะเนี่ย แล้วเออครูคนนี้อ่ะก็อกอืม
อีอีบ้า
อุ้ย
ไป นางตูลู แกไปเปิดประตูเดี๋ยวนี้เลย เห็นไหมว่าตาพัดน่ะ ยืนรออยู่นานแล้ว ไป
ค่ะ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 
เฮ้ยปวดประสาทกับมันจริงๆ ดีนะที่มันทำความสะอาดบ้านเก่งไม่อย่างนั้นล่ะก็ไล่มันออกไปนานแล้ว
คุณป้าคะ เมื่อกี้นางตูรูมันบอกว่าพี่พัดน่ะพาใครมาด้วยเมียกับลูก
โอ้หนูยาจ้า อย่าไปสนใจเลยจ้านางตูรูน่ะมันบ้าจี้ นางคนนี้มันก็พูดของมันไปเรื่อยนั่นแหละ อย่าเอาเนื้อหาสาระอะไรกับมันเลย
นั่นไงคะผู้หญิงแล้วนั่นก็เด็กฮะไม่ไม่นะ
หนูยาหนูยาใจเย็นๆจ้ะลูกใจเย็นๆนะจ๊ะ
ไม่ค่ะ
สวัสดีครับ คุณพี่คนสวย
ย่า กองเอาไว้ตรงนั้นนั่นแหละ
อุ้ย กางเอาไว้ตรงนี้ งั้นพี่มานั่งตรงนี้ดิครับ ช่วยดูด้วยนะครับ เดี๋ยวใครเดินมาเหยียบเอา เอ้า และนี่ อ๋อ ต้องเป็นเจ้าของบ้านแน่ๆเลย ดูจากการแต่งเนื้อแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าแพรพัน บอกถึงความเป็นผู้ดีอยู่ในสังคมชั้นสูง สวมใส่เครื่องเพชรน้ำงาม ช่างเหมาะสมค่ากันจริงๆเลย
อุ้ย นางเด็กคนนี้มันตาถึงจริงๆ
<laughs> ผมชื่อดาวหางครับ ผมขอกราบสวัสดีคุณย่าครับ
ฮะ
นี่มันอะไรกันอ่ะฮะ
อุ้ยเบาๆครับเบาๆไม่ต้องดึงเสื้อของผมก็ได้ครับ แค่เรียกให้ผมขยับมาหาผมผมก็มาแล้วครับ
ก็แล้วแกเป็นใครล่ะฮะถือได้ยังไงถึงมาเรียกคุณหญิงป้าบงกฎว่าเป็นคุณย่าฮะ
เป็นลูกของพี่
โอ้ยพอเถอะค่ะหูจะแตกแล้วล่ะค่ะ
หยุดเถอะหนูยานี่นางตูลู แกเข้าไปในครัวเลยไป
ค่ะ
ปวดหัวจริงๆ เออหนูยาจ้าใจเย็นๆก่อนนะอ่ะตาพัด นั่งสิ แล้วนั่น แม่คนนี้เป็นใคร
เป็นคุณแม่ของดาวหางครับ เป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของคุณพ่อครับ
ฮะ
แล้วนี่ก็คุณพ่อของผม เอ้ย ไม่ ไม่ต้องแนะนำสินะครับ เพราะคุณพ่อก็อยู่บ้านนี้อยู่แล้ว
นี่แกหยุดพ่นน้ำลายได้แล้ว
อุ๊ย คุณย่าครับ
เนื้อตัวของเรานั้นร้อนเผาไปหมด เหมือนเรากำลังตกอยู่ในสมรภูมิสู้รบ ที่มีผู้คนนอนตายอยู่เกลื่อน นี่เป็นครั้งแรกในชีวิต ที่เราก้าวเข้ามาสัมผัสบ้าน ที่เขาเรียกว่าคฤหาสน์ของมหาเศรษฐี การตกแต่งบ้านหรูหราอลังการงานสร้างจริงๆ มันช่างเหมือนกับในทีวี และที่เหมือนมากกว่านั้นก็คือ หญิงสาวที่ชื่อปวียา อ๋อ คนนี้นี่เองที่สร้างวีรกรรม โดยการเข้าไปในห้องของคุณตนุพัฒน์ แล้วก็จับเขาเปลือยผ้าล่อนจ้อน <laughs> ท่าทางไร้กาจเหมือนกันนะ เสียดายความสวยของเธอจัง จะได้ว่านางงามยังอาย เธอขาวผ่องสะอาดหมดจด ดูสิ เธอใส่เสื้อรัดติ้วซะจน จนหน้าอกหน้าใจทะลักทลายขนาดนั้น นี่ถ้าอยู่แถวบ้านเรา คงถูกลวนลามไปแล้วล่ะ ผมของเธอก็ยาวสยายเป็นมัน เล็บกระทาสีแดงฉูดฉาดทั้งมือและเท้า กางเกงที่เธอนุ่งนั้น ก็รัดติ้วเช่นกัน เป็นผ้ายืดเนื้อผ้าดี แต่ว่าสั้น สั้นจนแทบจะชุดบิกินี่เลยทีเดียว เธอกำลังจ้องมองหน้าเราอย่างเอาเป็นเอาตาย
มองอะไร
คุณแม่ผมไม่เคยเห็นคนสวยนะครับ
อย่า
นั่งสิยะ
นั่งกับพื้นนั่นแหละนั่งคู่กับลูกของแกเลย
โอ้ยชีวิตเราลันทดเนอะคุณแม่
จะนั่งกับพื้นได้ยังไง เมียกับลูกของผมก็ต้องนั่งข้างบนโซฟาสิ นีออนครับ มานั่งกับผมตรงนี้
ฮะอี
คุณย่าครับ
อะไร
คุณพี่คนสวยน่าจะโดนมดกัดนะครับ คุณย่าช่วยเอามดออกหน่อยสิครับ
ไอเด็กเปรต นี่มันอะไรกันคะพี่พัด ทำแบบเนี้ยหมายความว่ายังไง เนี่ยแล้วก็เนี่ยมันสองคนอ่ะมันเป็นใครมาจากไหนคะ หยุดหยุดนะ ไม่ต้องพยายามจะอ้าปากพูด หุบปากเดี๋ยวนี้ หุบปากเหมือนแม่ของแกนั่นแหละ เออไหนตอบมาสิคะพี่พัดตอบมาสิว่านี่มันคืออะไร พี่พัดทำแบบนี้หมายความว่ายังไงกัน อ๋อแล้วยาล่ะคะยาก็เป็นเมียของพี่พัด พี่พัดปลุกปล้ำขืนใจยานะคะ อ๋อแล้วพี่พัดพามันมาแบบเนี้ยมันเหมือนฆ่ายาให้ตายทั้งเป็นนะคะ พี่พัดทำอย่างนี้ได้ยังไงกันคะ
โถโถ หนูยาจ้าหนูยา หนูต้องเข้มแข็งนะลูกนี่แหละเขาเรียกว่าหัวอกเมียหลวงมันก็เป็นแบบนี้แหละหนู
โอ้โห นี่ถือว่าเป็นบุญตาของเราจริงๆเลย ถ้าแม่มาเห็นกับตา เราคงไม่เชื่อเด็ดขาด ว่าสิ่งที่คุณตนุพัฒน์เล่ามานั้น มันเฉลยแล้วต่อสองตาของเรา คุณตนุพัฒน์น่าสงสารจริงๆเราเองซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วย แค่มาเล่นละครเท่านั้น เรายังเอื่อมละอาแทน <laughs> นี่ละเหรอ สังคมคนรวย เขาก็ต้องมีเรื่องให้ต้องปวดหัวเหมือนกัน คุณหญิงบงกฎกับคุณปวียานั่งกอดกันร้องไห้ถ้ามองเพลินๆแบบคนที่ไม่รู้จัก ก็คงจะน่าสงสารสองคนนี้อยู่หรอกแต่นี่ เรารู้แล้วว่าสองคนนี้กำลังเล่นละครอยู่เหมือนกัน แล้วก็มีอาการช็อกที่รู้ว่าคุณตนุพัฒน์นั้นมีเมียมีลูกแล้ว ดูสิ เขานั่งเงียบไม่พูดจาอะไรเลย แล้วนั่น เราเห็นแล้ว ชายสูงวัยที่เราเจอว่าตอนกลางวันกับสาวใช้ ที่คุณตนุพัฒน์เล่าให้ฟัง กำลังเดินมาทางที่เรากำลังนั่งอยู่
อ้าวใครเป็นอะไรเหรอคุณหญิง หนูยาถึงได้กอดกันกลมร้องไห้แบบนั้นนะฮะ
คุณพี่ คุณพี่ดูเอาเถอะค่ะ
หือดูอะไรเหรอ
คุณพี่ยังจะถามอีกนะคะ ก็ลูกชายของคุณพี่นะสิคะ ไปพาเมียกับลูกที่ไหนก็ไม่รู้ เข้ามาในบ้านของเรานะคะ
อ้าวจริงเหรอตาพัด นี่แกมีเมียมีลูกแล้วเหรอเนี่ยฮะ อ่าไหว้ไหว้พระเถอะหนูไหว้พระเออแล้วนี่ใช่ไหมลูกของแกน่ะ ที่กำลังนั่งก้มหน้าอยู่เนี่ย โธ่เอ้ยน่าสงสารจังเลย ที่ต้องมาเจอเรื่องราวสะเทือนใจแบบนี้โธ่ไหนไหนไหนเงยหน้าขึ้นมาให้ปู่ดูหน้าหน่อยสิลูก
ผมเงยหน้าขึ้นมาแล้วครับ อ้าวเฮ้ย ลุงนั่นเอง
อะไรนะ นี่แกรู้จักคุณพี่ด้วยเหรอ
อ๋อไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวครับ แต่เคยเจอกันเมื่อตอนกลางวัน
หาที่ไหนปู่ไม่เคยเห็นหนูเลยนะ
เอ๊ะ มันยังไงกันนะ แกไปเห็นคุณพี่ที่ไหน อ๋อ ใช่ วันนี้คุณพี่ออกไปข้างนอกมานี่คะ
ใช่
ตายแล้ว นี่ดาวหางจะทำให้บ้านเขาแตกแล้วนะเนี่ย แล้วหันไปทางคุณตนุพัฒน์ ลายนั้นนั่งเหงื่อตกทีเดียว คงกลัวว่าเรื่องจะแตก แล้วคุณพ่อจะโดนคุณหญิงบงกฎเล่นงาน เขาพยายามจะส่งซิกให้กับดาวหาง แต่ดาวหางก็คงจะไม่รู้เรื่องตามภาษาเด็ก ถึงจะฉลาดขนาดไหน บางเรื่องเด็กอย่างดาวหางก็คงไม่เข้าใจ คุณหญิงบงกฎก็พยายามจะคาดคั้นเอาความจริง ก็คงจะระแวงสามีตัวเองนั่นเอง กลุ้มใจจังกับเรื่องสามีภรรยา อยู่ด้วยกันแล้วก็ยังคิดนอกใจ แล้วมันจะอยู่ด้วยกันได้ยังไง ก็คงจะต้องบ้านแตกแบบนี้ละมั้ง
ว่ายังไง แกไปเห็นคุณพี่ที่ไหน แล้วแกเห็นอยู่กับใคร
เอ ไอ้หลานชายของเราคนนี้ มันไปเห็นเราตอนไหนกันวะ อ๋ออ๋อ หรือว่าจะเห็นเราตอนที่เราขับรถชนกับตาพัด ใช่ใช่ มันต้องใช่แน่ๆเลยตอนนั้นน่ะเพราะว่าเราเดินไปดูว่ามันเป็นใคร ที่กล้าขับรถมาตัดหน้าเราขนาดนั้น พอเราเดินไปเห็นว่าเป็นตาพัดเราก็เดินกลับมาที่รถใช่แล้วเราเดินกลับมาเลยไม่รู้ว่าใครอยู่ในรถตาพัดบ้าง
ดาวหาง ดาวหาง
ดาวหางจ้าคุณพ่อเรียกนะ
อ๋อ คุณพ่อเรียก
เดี๋ยวก่อน ก่อนที่แกจะไปหาคุณพ่อของแก แกก็ต้องมาบอกฉันก่อน ว่าแกไปเห็นคุณพี่สามีของฉันอยู่กับใคร
อยู่กับพี่คนสวยที่ไปเปิดประตูเมื่อตะกี้นะคะ
เฮ้ยเฮ้อเฮ้อ
คุณพี่
ความสุขจากการรับฟังรามัญการละครได้หมดลงแล้ว ขอเชิญพบกับรามัญการละครได้ใหม่ ในวันต่อๆไป บทประพันธ์และบทละครวิทยุโดยกวีวัธน์ กฤตปภาณ ห้องบันทึกเสียงสวนมิตรสักวัน ทิติยากรพินทรงเพลงและเสียงประกอบ เจตอารยะเมธาวีดูแลการแสดง รามัญการละครร่วมกับห้องบันทึกเสียงสวนมิตรสักวัน ขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่ให้กำลังใจติดตามรับฟังด้วยดีเสมอมา โอกาสหน้าครั้งต่อไป เราจะนำความสุขกับการรับฟังมาฝากทุกท่านเช่นเคย วันนี้หมดเวลาแล้ว รามัญการละครขอลาไปก่อน ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่าน ประสบแต่ความโชคดี สวัสดีครับ